สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยนะคะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงนะคะ วันนี้เจอกันช่วงบ่ายๆนะคะ เป็นวันที่ 16 เดือนมกราคมปี 2564 เป็นวันครูแห่งชาติด้วยนะคะ รู้สึกว่าหวยเหมือนจะเลื่อนออกเป็นวันพรุ่งนี้เนาะค่ะ กับวันนี้นะคะ ปีใหม่ก็มีเตรียมส่งมอบอีกคันนึงเป็นคันด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นรถรุ่นที่ปีใหม่คิดได้ว่ายังไม่เคยรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมก็จะพาทุกท่านไปรีวิวคันนี้เลยละกันนะคะ กับรุ่น 4 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA กับสียอดฮิตของเราเลยนะคะ สีบรอนซ์เงิน Bohemian Silver นะคะ ราคาอยู่ที่ 825,000 บาท รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 5 สีด้วยกัน ก็จะมีสีนี้เลยนะคะ สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีส้ม สีควันบุหรี่นะคะ แล้วก็จะมีสีขาวมุก ครบ 5 สีหรือยัง น่าจะครบแล้วเนาะค่ะ ซึ่งถ้าเป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาของเขาก็จะแพงกว่านี้ไปอีก 7,000 บาท ราคาจะอยู่ที่ 832,000 บาทสำหรับสีขาวมุกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ detail รายละเอียดด้านนอกด้านในพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ วันนี้อากาศหนาวนิดนึงนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายตอนนี้ก็ยังเย็นๆอยู่เลย ตอนนี้เมื่อเช้าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 11 องศาได้นะคะ ที่อำเภอเทิงของเราเนาะค่ะ ก็หน้าหนาวนะคะ ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะค่ะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในเรื่องของรายละเอียดพร้อมๆกันนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ กับคันนี้นะคะ 4 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA นะคะ สีบรอนซ์เงิน Bohemian Silver นะคะ รุ่น 4 ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นของเรา ราคาอยู่ที่ 825,000 บาท รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 5 สีด้วยกัน จะมีสีนี้เลย สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สีดำ สีส้ม สีควันบุหรี่ แล้วก็สีขาวมุกนะคะ ซึ่งสีขาวมุกราคาจะแพงกว่านี้ไปอีก 7,000 บาท ซึ่งราคาของเขาจะอยู่ที่ 832,000 บาทสำหรับสีขาวมุกนะคะ 4 ประตูนะคะ เครื่อง 1,900 ถามว่าในเรื่องของภาษีแพงไหมนะคะ ภาษีก็อยู่ที่ปีแรก 4,000 บาท บริษัทแถมให้นะคะ แต่ถ้าปีต่อไปนะคะ ปีใหม่ก็ใช้เครื่อง 1,900 เหมือนกัน ปีต่อไปภาษีจะอยู่ที่ 2,492 บาท เผื่อรวมพรบอะไรแล้วก็เบ็ดเสร็จ ก็ประมาณ 3,000 ต้นๆเนี่ยค่ะ จะไม่เกินนี้นะคะ แต่ถ้าเครื่อง 3,000 นะคะ มันก็จะแพงกว่านี้ไปอีกเนาะค่ะ ถามว่าแพงไหม4ประตูภาษีไม่แพงเลยนะคะสำหรับเครื่อง 1,900 เพราะว่าในลักษณะถ้ารถ4ประตูนะคะ ลักษณะของการเสียภาษีของเขาจะดูตามขนาดซีซีของรถนะคะค่ะ รุ่นนี้นะคะในเรื่องของ detail รายละเอียดด้านหน้า สวยดุดำนะสวยดุดันนะคะแลดูพรีเมียมนะคะกับรุ่นนี้นะคะแลดูเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ ตรงนี้เลยนะคะในเรื่องของโฉมไฟหน้าของเขานะคะเป็นไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะคะ Isuzu Vision Bi-LED นะคะ Super Daylight นะคะอยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลย ไฟสูงไฟต่ำก็จะอยู่ภายในหลอดเดียวกันเลยนะคะ สังเกตเลนของเขา ข้อดีของไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แสงจะส่องผ่านเลนนะคะส่องเป็นลำพุ่งไปข้างหน้า จะสามารถส่องสว่างได้ไกลนะคะ เพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น ในส่วนของไฟเลี้ยวของเขานะคะ ก็จะแยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งรับกับไฟตัดหมอกนะคะค่ะแลดูทำแบบ เป็นแนวแบบตั้งๆ ก็ทำให้ดุดันดูบึกบึนยิ่งขึ้นนะกับรถอีซูซุของเรานะคะ กับรุ่นนี้เป็น LDA นะคะ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็น Multi Reflector อยู่นะคะ ถ้า LED ก็จะมีในรุ่นของเกรด Z ขึ้นไปเนาะ กระจังหน้าของเขาก็จะออกแบบมาใหม่ล่าสุดเป็นกระจังหน้าแบบ โครเมียมขนาดใหญ่นะคะ เป็น2ซี่นะคะ เป็นเขี้ยวแบบ <laughs> ค่ะมาพร้อมกับโลโก้อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่ ด้านล่างก็จะเป็นช่องระบายลมขนาดใหญ่นะคะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้น สังเกตในเรื่องของด้านล่างตรงนี้นะคะ เรียกว่า กันชนหน้าเนาะตรงนี้เนาะค่ะออกแบบมาใหม่ล่าสุดให้แลดูมีมิติ มองดูไกลๆนะคะ ก็จะคล้ายกับสเกิร์ตหน้าเลยนะ ในเรื่องของเส้นสายลวดลายกับ รถของเรานะคะ สังเกต ก็จะออกแบบ เป็นเส้นเป็นแนวนะคะ ให้รับกับหลักพลศาสตร์ ช่วยในเรื่องการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะ ถัดมาในเรื่องของล้อแม็กของเรารุ่นนี้นะคะล้อแม็กก็จะได้เป็นล้อแม็กอลูมิเนียมอัลลอยสีเทาประมาณนี้ออกแบบมาใหม่ล่าสุดเป็นการคู่สลับกับการเดี่ยวนะคะ ยางก็จะได้เป็นยางบริดจสโตน ซีรีส์ยางรุ่นนี้อยู่ที่ 255/65 R17 นะคะ เราไปดูในส่วนของช่วงล่างล่างเลยนะคะ ช่วงล่างของเขาก็จะเป็นคอยสปริงนะคะ อิสระปีกนก2ชั้น มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊ส ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ โลโก้ Hi-Lander นะคะ โครเมียมอยู่ด้านข้างตรงนี้นะ รุ่นก่อนมันก็จะอยู่ด้านข้างตัวนี้นะคะ แต่รุ่นใหม่ล่าสุดของเราจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ ให้โดดเด่น นะคะ สวยงามยิ่งขึ้นเนาะค่ะ กระจกมองข้างซ้ายขวาออกแบบมาใหม่ล่าสุดด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำออกดำด้านเนาะออกแบบมาใหม่ล่าสุดเป็นสี two-tone ไฟเลี้ยวนะคะ เป็นหลอด LED นะคะ อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเลยนะคะ รุ่นนี้มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะแถมเพิ่มเติมในเรื่องของเบ้ามือจับโครเมียมให้ลูกค้าด้วย บันไดข้างนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดถือว่ารับเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ เอาไปใช้งานในเมืองนะคะ ขับสบายๆนะคะ กับเครื่องยนต์ 1,900 ของเราประหยัดน้ำมันด้วย ประหยัดภาษีด้วย ช่วงล่างในเรื่องของแชสซีของเรานะคะ จะเป็นแชสซีขนาดใหญ่ประกบกัน 3 ท่อน ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ด้านล่างเลยกับในเรื่องของนะคะ สังเกตนะคะรุ่น Hi-Lander นะคะ จะเป็นแหนบเหนือเพลา มีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่ 3 แผ่นด้วยกันนะคะ ไฟท้ายรุ่นนี้นะคะ ไฟท้ายออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ ดีไซน์คู่ Duo Sonic เวลาเราเหยียบเบรกนะคะ แสงจะส่องสว่าง รอบๆตรงนี้ รอบๆตรงนี้นะคะ ออกแบบคู่กันนะคะ เป็นหลอด LED เวลาเหยียบนะคะ จะให้แสงสว่างที่ชัดเจน ก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และลักษณะการดีไซน์ในเรื่องของโคมของเขาก็ออกแบบมาใหม่ล่าสุดให้โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของเขาเลยนะคะ กับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกของเรา กับรุ่น 1.9 LDA นะคะ สังเกตโลโก้ตรงนี้จะมีมาเฉพาะ DDI นะคะ แต่ถ้าเกรด Z ก็จะมีตัว Z หรือตัว ZP หรือตัว M ติดมาด้วยนะคะ แต่ถ้า LDA จะไม่มีอะไรติดมา จะมีเฉพาะโลโก้ DDI ติดมาเนาะ สำหรับลูกค้าที่แบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องรถนะคะ ดูภายนอกมันก็จะเหมือนกันหมด ถ้าขับตามตูดกัน เอ๊ะ คันนี้นะคะ เป็นเกรดไหน เราสามารถดูได้เลยว่าถ้าไม่มีสัญลักษณ์ตรงนี้อะค่ะ ก็แสดงว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น LDA นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกรด Z มันก็จะมีตัว Z ติดเนาะ ค่ะ มือจับกระบะท้ายนะคะ เป็นโครเมียมมาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ Buill in กระบะท้ายออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ สังเกตนะคะ ออกแบบให้แบบมีมิติมากขึ้น มองดูไกลๆก็จะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยนะ โลโก้ Isuzu D-Max นะคะ เป็นโครเมียมแล้วนะรุ่นนี้นะค่ะ ถัดมาในส่วนของกันชนท้ายนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นแบบ Aerodynamic นะคะ แบบ Buill in สีเดียวกับตัวรถมาให้เลยนะคะ ขึ้นลง 2 สเต็ปหมดปัญหาสำหรับคนตัวเล็กในเรื่องของการขึ้นกระบะท้ายยากนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับรุ่นนี้นะคะ 4 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีเจ้าตลาดอีกสีหนึ่งของเราเลยนะคะ ขายดีมากกับสีนี้ จะมีสีบรอนซ์เงินนะคะ สีดำแล้วก็สีขาวมุกนี่แหละที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สั่งจองสีส้มมันก็จะเป็นแบบ เอาไปแต่งแบบ เพิ่มออฟโรดนิดนึงนะคะ อะไรประมาณนั้นก็ถือว่าสวยงามแบบโดดเด่นของเขาไปอีกอย่างหนึ่งเนาะกับสีส้ม <laughs> ค่ะลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ไปเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในส่วนของ detail รายละเอียดด้านในนะคะค่ะ ก่อนที่จะไปด้านในมาตรงนี้นิดนึงนะคะสำหรับรุ่นนี้กุญแจของเรานะคะ จะได้เป็นกุญแจแบบรีโมทแบบนี้ นะคะ คันนี้เตรียมส่งมอบเลขเครื่อง 9936 หวยออกพรุ่งนี้ก็ไม่แน่นะค่ะ ลองไปซื้อหวยนะคะเผื่อบอกหวยด้วย <laughs> ค่ะปลดล็อกก่อน ปลดล็อกจะมีไฟกระพริบ2ครั้งนะคะ ถ้ากดล็อกจะมีไฟกระพริบให้1ครั้ง ปลดล็อกเราไปรับชมในเรื่องของ detail ด้านในรายละเอียดนิดนึง เปิดมาด้านในในเรื่องของแผงประตูนะคะ ดีไซน์ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับเกรด LDA นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ มี soft touch มาให้นะคะ แต่เป็น soft touch แบบ หุ้มผ้าพรีเมียม ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ก็ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ ถือว่าใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ปุ่มควบคุมนะคะ กระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ เลื่อนขึ้นลงนะคะ ก็ไปเลือกใช้งานอีกทีนึงเนาะด้านล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำวางขวดน้ำอะไรได้ด้วย ก็แล้วแต่ ไปใช้งานอเนกประสงค์นะคะ ในเรื่องของคอนโซลด้านในนะคะ ก็สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้า <laughs> ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ คอนโซลก็ ถือว่าสวยงามสวยงามอยู่นะ ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยนะคะ กับรุ่น LDA ได้หน้าจอมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้ว รองรับ Appple CarPlay Android Auto พร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ เส้นกะระยะ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบกุญแจนิดนึงนะคะ เสียบกุญแจปั๊บ เปิดอิง ลูกค้าบางท่านไม่เข้าใจว่าเอ๊ะรุ่น LDA จะมีกล้องไหมนะคะ ก็ขออนุญาตสาธิตให้เลยแล้วกันเนาะค่ะเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์นะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอย มาที่เกียร์ก่อนละกันเกียร์เป็นเกียร์ที่ออกแบบมาใหม่รุ่นนี้จะเป็น6เกียร์นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะมีวงแหวนอยู่ด้านล่างก็ของมือขึ้นนะคะ เข้าเกียร์หนึ่งเลยนะคะเข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้น เกียร์ถอยก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่งนะคะ แล้วก็เส้นกระยะนะคะ ซ้ายขวาระยะอันตรายระยะปลอดภัยเนาะก็ลองไปใช้งานดูอีกทีหนึ่งค่ะ เบาเสียงก่อน ค่ะ ก็จะมีรองรับระบบหลาย ๆ อย่างด้วยกันเนาะก็นะคะ ก็จะมี Appple CarPlay สะท้อนหน้าจอหลัก ถ้าเราเสียบสายนะคะ มันก็จะรองรับได้หลายอย่างอยู่นะ ลองไปใช้งานดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะ <laughs> ค่ะ เผื่ออธิบายเฉพาะเครื่องเล่นนี่ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ในเรื่องของระบบแอร์ก็จะมีแอร์3จุดนะคะ เป็นแอร์ manual 3จุด ทิศทางลมแอร์พัดลมแอร์น้ำยาแอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นไล่ฝ้ากระจกหลัง เวลาเปิดแอร์ก็เปิดปุ่มนี้ด้วยนะคะ ปุ่ม AC เนาะ เพื่อให้น้ำยาแอร์ทำงาน ด้านล่างก็เสียบช่องเสียบ USB นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะกับรุ่นนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ ในเรื่องของหน้าจอนะคะ หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอลักษณะประมาณนี้นะ พวงมาลัยก็ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้ด้วยตรงนี้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ถ้าลูกค้าที่เชื่อมต่อกับระบบ iOS นะคะ หรือ Appple CarPlay เนาะก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่านระบบ Siri ได้ด้วยนะคะ ก็จะมีรับสายวางสายตรงนี้ได้เนาะ แต่ถ้าเป็น Android มันก็จะรองรับในเรื่องของระบบที่สะท้อนหน้าจอหลักหรือบลูทูธนะคะ ก็จะไปเป็นคนละอย่างกันเนาะ และถัดมานะคะที่ปีใหม่ชอบมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของดีไซน์ของเบาะนะคะ เบาะของเรานะคะก็ จะดีไซน์มาใหม่นะคะ รุ่นนี้ 1.9 LDA นะคะ จะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียม ออกแบบมาให้เดินได้ด้วยด้ายสีเทานะคะ เป็นดีไซน์ที่ออกแบบมาใหม่ล่าสุด สังเกตนะคะ ปีกข้างซ้ายขวา เขาจะออกแบบมาให้มีขนาดใหญ่นะคะ เวลาเรานั่งนะคะ จะรับกับสรีระของเรา ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายนะคะ และลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะคะ กับรุ่น 1.9 LDA นะคะ เกรด LDA ยังไม่มีเบาะปรับสูงต่ำนะคะ แต่จะมีเบาะเนี่ยค่ะ ปรับเอนหน้าเอนหลังนะคะ และปรับด้านหน้าเลื่อนเข้าเลื่อนออกตรงนี้ได้นะคะ ยังไม่มีปรับสูงต่ำมาให้นะคะ กับรุ่น 1.9 LDA ส่วนพวงมาลัยก็จะมีสลักอยู่ด้านล่างตรงนี้เช่นกัน ปุ๊บนะคะ ขึ้นลงนะคะ เข้าออกก็จะปรับทิศทางได้อยู่ที่ 4 ระดับกันนะคะ กับรุ่น 1.9 LDA ส่วนถุงลมนิรภัยกับรุ่นนี้มีให้กี่ลูก รุ่นนี้มีมาให้อยู่ 2 ลูกนะคะ ด้านหน้าซ้ายขวา จะมีสัญลักษณ์แอร์แบ็กอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมุม ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เนาะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับรุ่นนี้เนาะไปดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลัง เปิดมาในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนะคะ ก็แผงประตูก็จะออกแบบมาคล้ายๆ กับในส่วนของแผงประตูด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะให้ซอฟต์ทัชมาเรียบร้อย แต่จะเป็นแบบซอฟต์ทัชหุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียมนะคะ เบาะห้องโดยสารตอนหลังก็ถือว่ากว้างขวางโออาอยู่นะค่ะ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้า ก็จะมีลักษณะของการปรับเบาะอยู่นะคะ ก็จะมีสลักเชือกอยู่ตรงนี้ก็สามารถดึงลงได้นะคะ หรืออยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็สามารถดึงขึ้นได้ ตรงนี้ก็จะสามารถแยกแบ่ง 60-40 นะคะ ใช้งานได้หลากหลายสะดวกสบายก็แล้วแต่ใช้งานทีหนึ่งด้านล่างก็สำหรับท่านผู้ชายก็เอาไว้เป็นซมนะ เอาไว้ซ่อนเงินเมียหรือเปล่า <laughs> ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะสามารถเสียบช่องเสียบ USB ได้ด้วยนะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างกับห้องโดยสารรุ่น 1.9 LDA 4 ประตูยกสูงของเรานะ ถือว่ากว้างขวางมากๆนะคะ ใช้งานสะดวกสบายมากขึ้น ค่ะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องเพิ่มเติม ลืมไปตรงนี้นิดนึง เพิ่งมาเห็นลืม อันนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟหน้าออโต้ได้4ระดับด้วยนะคะ ก็จะมี ขับขี่ทั่วไปก็อยู่ที่0นะคะ ถ้าแบบ บรรทุกที่300ก็ปรับมาที่1 600ก็ปรับมาที่2นะคะ หรือว่าถ้ามากกว่านั้นก็ปรับมาที่3ก็ แล้วแต่ลักษณะการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านอีกทีหนึ่งเนาะค่ะไปเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องเพิ่มเติม อันนี้เปิดฝาถังน้ำมัน อันนี้เปิดห้องเครื่องไปค่ะ ปิด กับรุ่นนี้นะคะสีประตู Hi-Lander 1.9 LDA นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ Bohemian Silver รุ่นนี้คันนี้เลย เครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ 1,900 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กแต่มาพร้อมกับขุมพลังแรงม้าที่ ไม่น้อยเลยนะคะ แรงม้าสูงสุดของเขาอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเขาอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร ทำงานที่รอบสูงสุด 3,600 รอบต่อนาทีนะคะ ด้านนี้นะคะสังเกตเป็นเส้นๆนะคะ อันนี้จะคือนะคะ อันนี้คือระบบเซ็นเซอร์นะคะ ระบบเบรก ABS EBD BA นะคะ ซึ่งก็มีมาในทุกรุ่นแล้วนะคะ กับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกของเรานะคะ ในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ของเรานะคะ จะจัดวางเยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก และยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับคันนี้เลยนะคะ 4 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA ราคาอยู่ที่ 825,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ให้เรื่องการออกรถ Isuzu ป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ลองโทรหรือ inbox เข้ามาสอบถามกันเบื้องต้นก่อนได้นะคะ เดี๋ยวปีใหม่นะคะ จะส่งตาราง rate การผ่อนดาวน์เบื้องต้นให้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปปีใหม่จนจบ นะคะค่ะสำหรับวันนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และรับกับสถานการณ์โควิด -19 ช่วงนี้ เป็นห่วงลูกค้าทุกท่าน เป็นห่วงลูกแฟนเพจทุกท่านนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ ค่ะบ๊ายบาย